อ่ะวันนี้เราก็ จะมาพูดถึงเรื่องการ เรื่องการเล่นกล้ามเนื้อนะครับอ่ะลืมสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีอ่าเพื่อนๆทาง YouTube กันทุกๆคนเลยสวัสดีพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับผมอ่ะโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับ ถามว่าทำไมต้องมีโค้ชเพราะว่าโค้ชเนี่ยจะมีความรู้เรื่องการออกกำลังกายอย่างดีนะครับผม บางคนก็ คอมเมนต์มาบอกว่าเอ้ยให้มีก่อน ค่อยมามาสอนค่อยมาเป็นโค้ชก็ได้ เออมันถึงจะน่าเชื่อถือ อันเนี้ยผมก็เลยต้องมาลงคลิปให้ดูว่าเฮ้ยกูมีอยู่แล้วเว้ยถ้ากูไม่มีกูไม่กล้ามาลงหรอกมึงดูเอาอ่ะมึงดูดิมีไหม อ่ะมึงดู มึงดูเอากล้ามหน้าอกกล้ามนมกูก็มีเว้ย ไอสัตว์หน้าอกกูใหญ่กว่านมผู้หญิงอีกไอ้เหี้ยและอีกอย่างหนึ่งมึงก็ดูแขนกูมีไหมล่ะเออมึงดูเอาตอนเนี้ย เออนั่นแหละนั่นแหละไม่พูดแล้วมันจะเป็นคำหยาบ ประมาณนี้อันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าประเด็นที่เรียกว่า ทำไมเราออกกำลังกายเล่นกล้ามไปเรื่อยๆอ่ะ ทำไมกล้ามเนื้อมันไม่พัฒนาเว้ย ทำไมกล้ามเนื้อมันไม่พัฒนาเว้ยจะเล่าให้ฟัง ผมในฐานะโค้ชแบงค์จะเล่าให้ฟังว่าทำไม มันไม่พัฒนาเป็นเพราะอะไรนะครับ เอามาพูดถึงอันดับแรกก่อนอันดับแรกคือกล้ามเนื้อไบเซป อ่ากล้ามเนื้อไบเซปเล่นยังไงนะครับ กล้ามเนื้อไบเซปเล่นยังไง นะอันนี้ อันนี้ผมไม่ได้แบบยืนนะผมนั่งนะ อันนี้อันนี้อันนี้พี่แบงค์พี่แบงค์นั่งนะพี่แบงค์ไม่ได้ยืนนะครับประมาณเนี้ย เออ เวลาที่ยกอ่ะยกขึ้นมาเนี่ยหายใจออกนะครับแต่เราต้องหายใจเข้าไว้ก่อนนะหายใจเข้าเก็บลมไว้ก่อนเวลาต้านน่ะอย่าไปลงอย่างนี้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 ถ้าไปลงอย่างนี้เสร็จปุ๊บไปทำอย่างนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบว่ามันกระชากกระชากแล้วตอนนี้มันมันจะไม่ได้กล้ามเนื้อแน่นอนนะครับมันจะไม่ได้ไม่ได้กล้ามเนื้อแน่นอนแล้วมันไม่ได้แรงต้านนะครับอ่ะงานวิจัยเขาออกมาแล้วว่าการแรงต้านเนี่ยน่าจะต้านประมาณสักห้าวิไปถึงแปดวิ ถ้าไปถึงแปดวิไม่ได้ก็ให้เราต้านประมาณห้าวิพอนะครับประมาณนี้มันก็จะทำให้เลือดของเราเนี่ยสูบฉีดมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่าดูเอาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ชจะทำท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อไบเซป อ่าเขาเรียกว่าไบเซปอะไรนะ คือโค้ชก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะเออ เขาเรียกว่า อะไรเองเดี๋ยว bicep curl หรือเปล่า bicep dumbbell curl หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันคือโค้ชเรียกไม่ถูกไงประมาณนี้ครับหายใจหายใจเข้าก่อนนะ แล้วก็ลงลงหายใจเข้า ลงช้าๆอย่างนี้ ต้านไว้ต้านไว้ อ่ะ เห็นไหม อันนี้คือกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ biceps คือคือคือ biceps อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า biceps คือ อันนี้นะนี่นี่นี่กล้ามเนื้อ biceps biceps ก็คือ กล้ามเนื้อหน้าแขนแต่เป็นกล้ามเนื้อ biceps ด้านนอกอ่ะ ด้านนอกแล้วตอนนี้ด้านในอยู่ไหนด้านในอยู่นี่ ด้านในมันก็จะเห็นปูดออกมาข้างๆอย่างนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้ามเนื้อ biceps ด้านในแล้วตอนนี้ พอพอเราจะเล่นกล้ามเนื้อ biceps ด้านในเราจะเล่นยังไง ประมาณนี้ เราจะเล่นกล้ามเนื้อ biceps ด้านในเราจะเล่นยังไงก็คือจับอย่างนี้เลย จับประมาณนี้นะอ้าวแล้วต่อมาหายใจเข้า แล้วก็ลง ลงช้าๆนะอย่าไปกระชาก ประมาณนี้อ่ามันถึงจะได้แรงต้านไงไม่งั้นมันมันไม่ได้แรงต้านหรอกแล้วตอนนี้ ประการที่สองประการที่สองนะวันนี้โค้ชก็จะมาพูดถึง กล้ามเนื้อปีกเออกล้ามเนื้อปีกนะครับ เออกล้ามเนื้อปีกเลยกล้ามเนื้อปีกมันทำงานยังไงอ่ากล้ามเนื้อปีกมันทำงานยังไง ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวโค้ชจะหันข้างให้ดูประมาณนี้เวลาที่เอาเอามือเอามือขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม อ่าเราเราต้องล็อกล็อกสะบักอยู่ด้านหลังด้วย อ่าแล้วเราเราเอามือจับเห็นไหมมันจะโดนปีกมันจะโดนแรปพอดีแล้วเวลากล้ามเนื้อปีกมันทำงานยังไงเอามือลงมาอย่างนี้ปึ๊บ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 เห็นไหมมันจะโดนปีกพอดีแต่แต่แต่ถ้าเราไม่ล็อกสะบักล่ะเอาขึ้นมาเห็นไหมไม่โดนละมันจะไม่โดนปีกละมันจะไปโดนหลังแขนแทนเห็นปะประมาณนี้ แล้วการเล่น การเล่นกล้ามเนื้อปีกเราเล่นยังไง ก็ การเล่นกล้ามเนื้อปีกนะก็คือเล่นพูอัพ การเล่นพูอัพ อย่าไปจับ อย่าไปจับบาร์ ที่ว่า ที่ว่าแคบกว่าหัวไหล่หรือว่ากว้างกว่าหัวไหล่เกินอย่าไปจับอย่างนั้นให้จับประมาณนี้อ่าจับประมาณนี้สมมุติว่าอันนี้คืออันนี้คือหัวไหล่ของโค้ชนะโค้ชก็จะจับประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ให้หายใจเข้าเตรียมไว้ แล้วเวลาที่เราสควีซดันขึ้นไปหายใจออกนะครับ แล้วเวลาเราลง ให้เราหายใจเข้านะครับอย่าลืมล็อกสะบักด้วยแล้วก็แอนอกรับด้วย อ่าประมาณนี้ แล้วเวลาต้านต้านอย่างนี้ช้าให้ลงมาประมาณสัก อันนี้เราลองให้ช้าช้ากว่าการเล่นไบเซปเลยนะประมาณสัก ให้ถึงประมาณแปดถึงสิบสองวิเลยยิ่งช้าเท่าไหร่ได้ยิ่งดีแล้วเวลาเราต้านลงอย่างช้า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 ปุ๊บ มันจะทำให้กล้ามเนื้อแรปเนี่ยได้ทำงานเต็มที่ได้ต้านได้เต็มที่เลยแล้วตอนนี้มันจะทำให้แผ่นหลังเรากว้างอ่ะดูเอาเดี๋ยวโค้ชจะให้ดูว่าแผ่นหลังโค้ชกว้างไหมอ่ะประมาณนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วตอนนี้การ การเล่น อ่าการ การเล่นปีกด้านหลังอ่ะมันมีอีก มันมีหลายวิธีนะที่โค้ชพูดและตอนนี้มันก็จะมาเป็นท่า lat pulldown ท่า lat pulldown เล่นยังไง การเล่นท่า lat pulldown มันก็คือเราเราจะต้องดึงสลิงหรือดึง เขาเรียกว่าดึงรอกใช่ไหมอ่าดึงดึงรอกมาจากข้างบนดึงรอกมาจากข้างบนดึงน้ำหนักประมาณสามสิบโลสี่สิบโลห้าสิบโลอะไรก็ว่าไปเอาตามแต่ละทุกคนที่จะถนัดแล้วกันบางคนบอกว่ามาถึงมาเล่นเจ็ดสิบโลเลยแปดสิบโลเลยแต่ว่าโฟกัสไม่ได้พอโฟกัสไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็ไปทำให้หลังแขนใช้งานยิ่งขึ้นและตอนเนี้ย การที่เราจะเล่น อ่า เล่น lat pulldown ให้มันโดนบางคนไปแอนอกอย่างนี้เลยนะ ไปแอนอกอย่างนี้เยอะเกินมันก็ไม่ได้นะมันเกินไปมันก็แอนอกแค่นี้พออ่าประมาณนี้แอนอกแค่นี้พอแล้วก็ล็อกหน้าท้องไว้ด้วย แล้ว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 ตอนนี้คืออันนี้คือมือของเรามือของเราเวลาเวลาเราดึงเวลาเราดึงหายใจออกแต่เราต้องหายใจเข้าไว้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะเวลาเราดึง เวลาเราดึงให้เรานึกว่าเรากำลังใช้ปีกด้านหลังดึงแล้วก็ใช้ศอกดึงด้วย เวลาเราดึงให้เราใช้แรงของนิ้วก้อยเกี่ยวดึงลงมาด้วยอย่าไปกำอย่างนี้นะถ้าไปกำสุดอย่างนี้มันจะใช้แรง forearm เยอะอะเวลาดึง นี่ ให้ศอกของเราเนี่ยมันอยู่มันอยู่แนวแนวสะโพกของเราอย่าให้ศอกของเราเนี่ยมันเลยไปแนวสะโพกมันจะไปโดนสะบักมันจะไม่โดนปีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ชจะทำให้ดู ประมาณนี้ แล้วเวลาเราต้านต้านต้าน ต้านแล้วช้าอย่างนี้ เห็นปะเห็นปะมันจะโดนปีกพอดีมันจะโดนปีกด้านหลังพอดีเห็นปะเวลาเวลาเวลาที่โค้ชโค้ช squeeze ขึ้นไปมันจะโดนปีกเห็นปะมันจะโดนปีก คนบอกว่าเอ้ยฟอร์มแปลกๆฟอร์มไม่โดนมึงดูเอาฟอร์มแปลกบ้านมึงนี่ ดูเอาแล้วตอนนี้ ต่อมา ต่อมาการออกกำลังกายต่อไป ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่ง การออกกำลังกายต่อไปก็คือว่าการเล่นกล้ามเนื้อหน้าอก ทำไมเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกแล้วก็ไม่โดนเราไปพูดถึงเครื่อง เครื่องออกกำลังกายที่อยู่ตามที่สาธารณะอยู่ตามโรงเรียนมันก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายที่ดันมาอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะวาดมาอย่างนี้ใช่ไหมวาดมาอย่างนี้แต่พอดีว่าเวลาคุณออกกำลังกายอ่ะ คุณไม่ได้ล็อกสะบักด้านหลังเว้ยแล้วตอนเนี้ย หลังคุณมันก็ห่อเว้ยหลังคุณมันก็ห่อแบบนี้แล้วคุณก็มาอย่างนี้เลยฟึบอ่ะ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  แน่นอนล่ะมันจะได้กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะได้กล้ามเนื้อ biceps แล้วมันก็ได้กล้ามเนื้อหัวไหล่เว้ยแล้วตอนนี้เราไม่ไม่ได้ต้องการกล้ามเนื้อ biceps และหัวไหล่ไงเราต้องการแต่กล้ามเนื้อหน้าอกอย่างเดียวไงแล้วทำยังไงมันจะโดนนะครับ การเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกที่โดนนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะทำให้ดูก็ต้องล็อกสะบัก ล็อกสะบักอยู่ด้านหลังแอนอกขึ้นแบบนี้ อ่า ล็อกสะบักยังไง เดี๋ยวหันหลังให้ดู ล็อกสะบักก็คือว่าการบีบกล้ามเนื้อสันหลังเนี่ยเข้าหากันประมาณนี้ อ่า ต่อไป แล้ว อืม ตอนที่เราดันให้เราหายหายใจออก แต่ว่าเราก็ต้องหายใจเข้าเตรียมรับไว้ก่อนนะ แล้วเวลาเราต้าน เราอย่าไปทำต้านแบบปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยไม่เอา ต้องต้านอย่างเงี้ยช้า ยิ่งต้านช้าได้ประมาณ สี่ห้า วินะ การเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกให้อยู่ประมาณ สี่ห้า วิถือว่าพอดี หรือว่าคุณจะต้านไปถึงแปด แปดวิก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่าอย่าไปต้านช้า อย่าไปต้านเร็วพูดผิด เออ ถ้าต้านเร็วมันจะทำให้แบบว่า มันจะได้ มันจะเป็นการปั๊มไง มันจะไม่โดนกล้ามเนื้อไง อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวโค้ชจะทำให้ดู อันนี้ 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 อันนี้คือโค้ชแอนอกนะ อันนี้ อันนี้คือ นี่นี่นี่ แล้วเรา อันนี้กล้องของโค้ชมันเอียงไง อันนี้เราก็ เวลาเราแอนอกขึ้นอย่างนี้นะ ให้เราลด ลด ลดศอกของเราลงด้วย อ่า ลดศอกของเราลง เวลาเราดัน เห็นปะ เห็นปะ เห็นหรือยัง กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันจะบีบเข้าหากัน อ่า เวลาเราต้าน ต้านอย่างช้า เวลาเราดัน ให้เรานึกว่าเรากำลังใช้หลังดัน ใช้หลัง ใช้ปีกดันนะครับ ถ้าเราไม่นึกอย่างนี้ มันจะกลายเป็นว่าร่างกายเรามันเคยไง มันจะกลายเป็นว่าเราใช้แขนดันแทน ตอนนี้พอแขนดันไปเรื่อยๆแล้ว ไบเซปของเรามันจะอักเสบ อย่าไปทำอย่างนี้นะ อ่ะ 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 อย่างเงี้ยไม่เอา เพราะว่ามันจะเป็นแรงปั๊ม มันจะไม่ได้กล้ามเนื้อเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ หวังว่าโค้ชพูดเนี่ย คงจะเข้าใจ นำไปใช้งานได้ถูกต้องนะครับ บางคนก็แบบเล่นออกกำลังกายก็เข้าใจผิดว่า กล้ามเนื้ออะไรนะ กล้ามเนื้ออกบนกับอกกลาง มันคนละตัวกัน อ่า ถ้าเล่นกล้ามเนื้ออกบนแล้วมันจะไม่โดนอกกลาง อ่ะตอนนี้คุณดูเอา มีไหมอกกลางมีไหม มีไหมที่ผมเล่นอ่ะ มีเปล่า ผมอ่ะไม่เคยเล่นอกกลางเลยนะครับ ผมเล่นแต่อกบนอย่างเดียว แล้วตอนนี้พอเล่นอกบน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอกกลางมันทำงานยังไง อันนี้คือจุดก่อต้น จุดก่อปลายอยู่นี่ จุดก่อปลายมันอยู่ที่ศอกนี่นะครับ เวลาอกกลางเนี่ยมันทำงานทำยังไง ก็จุดเกาะปลาย จุดเกาะต้นเนี่ยมันดันเข้ามาหาตรงนี้กัน อ่า ประมาณนี้ดูนะ อ่ะ เห็นปะ มันก็จะโดนอกกลางพอดี แล้วจากนี้มันจะคนละอันกันได้ยังไง งงไหม แต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้แบบอกล่าง คุณจะทำยังไง อ่า คุณจะได้แบบอกล่างนะ การ การที่คุณจะได้อกล่างเนี่ย มันก็ มันก็มีหลายวิธีนะ เล่น เราเล่น เราเล่นโหนบาร์มันก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้อกล่าง เพราะว่าเวลา เวลาเราดึงอย่างเงี้ย เราดึงอย่างเงี้ยลงมาใช่ไหม เราดึง เราดึงลงมา มันก็มาโดนอกล่างอยู่แล้ว แล้วต่อมาการเล่นอกล่าง มันก็ ก็มีหลายวิธีนะ เช่น การออกกำลังกายท่านี้ แล้วก็ดันตัวเองขึ้นปุ๊บ อ่า ออกกำลังกายท่านี้แล้วก็ดันตัวเองขึ้นปุ๊บ มันโดนอกล่างอยู่แล้ว เพราะมันวาด อกล่างเนี่ยผมจะบอกให้ว่ามันทำงานยังไง มันก็วาดลงมาอย่างนี้ วาดลงมาอย่างนี้ ประมาณนี้เนาะ จบคลิปเนาะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ